ไม่ขอขุด ก็วันนี้อ่าจะมีเลขเป็นแนวจากอาจารย์ตุ๊กครับผม ก็ วันนี้อ่าเด่นสองเด่นสองก็ต้องกลับด้วยนะครับผม เด่นสองกับหกหกอะไรครับ ก็ไล่ไปเลยครับผม ก็เป็นแนวทางที่ดีครับช่วงนี้นะ ก็ งวดที่แล้วก็เต็มเต็มครับผม อาจารย์ตุ๊กก็บอกว่า ไม่พูดมากเจ็บคอเขาว่างั้น แต่งวดนี้แกก็จัดให้ผมว่า ถือว่าผมเป็นลูกน้องแกหรือลูกศิษย์แกจากอาจารย์ตุ๊กก็ได้ครับผม ก็บารมีอ่ากำไลทองไม่โคขุดก็อยากให้เป็นแนวแนวว่า ช่วงนี้เด่นสองกับหกหกก็หกอะไร สองก็สองอะไรกลับไปกลับมาครับ อย่าลืมกลับนะครับผม ก็ บารมีกำไลทอง ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันขอให้เป็นหวยรัฐบาลครับผม ก็ อยากให้อ่า ช่วยติดตามบารมีแมคโครขุดกำไลทอง Channel ครับผม ช่วงนี้อ่า น้องใหม่ครับ แอดมินน้องใหม่บารมีกำไลทองแมคโครขุดก็ ก็ตามที่บอกครับเด่นสองเด่นสองก็หกหก หกก็หกอะไรกลับไปกลับมาสองก็สองอะไรกลับไปกลับมาครับผม ก็งวดที่แล้วก็ ก็มีคนที่ว่าถูกหวยรัฐบาลกันเยอะครับผม ก็มีคนส่งส่งเมส message มาว่า ท่านบารมีกำไลทอง งวดนี้ได้อะไร แต่ผมก็บอกว่า อาจารย์ตุ๊กแกส่งให้แล้วครับผม แกบอกบอกว่า งวดนี้อาจจะเต็มเต็มกว่างวดที่แล้วว่างั้นนะ ก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับผม บารมีกำไลทองเขาบอกแค่นี้ครับ ก็ ใกล้ใกล้วันจะออกแล้วครับผม เป็นแนวแนวทางที่จะบอกว่า สนับสนุนหวยรัฐบาลครับผม ก็ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันครับผม ก็คอ คอหวยที่ อยากเสี่ยงโชค ก็ บารมีกำไลทองก็บอกเป็นแนวๆครับผม ขอบอกไว้เลยว่าการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับผม สิบหกกันยาหกสาม เลขดินเลขเด่นสองกับหกครับ สองอะไรกลับไปกลับมา หรือหกหกอะไรกลับไปกลับมา ก็
ก็มีสองก็มีสองศูนย์
อ่ามีสองศูนย์หรือหรือกลับไปกลับมาครับผม มีหกหกศูนย์หรือกลับไปกลับมา ขึ้นลงครับผมเป็นแนวทาง ก็บารมีกำไลทองเขาบอกว่า โปรดใช้พิจารณาในการเล่นนะครับผม การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ขอสนับสนุนการเล่นหวยรัฐบาลครับ ช่วยติดตามบารมีกำไลทองไม่โคขุด Channel ด้วยผมครับผม ขอกราบ